โยกแหงซะด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะปลากดครับ น่าจะปลากดนั่นว่าแล้ว โอ้เดี๋ยวย้อนมา โอ้ตัวยังใหญ่เอาแบบแล้วครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนครับอ้าวหัวเสียม โอ้หัวเสียมตัวงามๆเลย โดนวันนี้ โดนว่ะ โอ้โหโดนครับ โอ้หัวเสียมครับ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่ครับ โอ้ยยังได้อยู่ครับรอบสุดท้ายของเขา อ่ะครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะปามาไซเบสแฮมนะครับก็เป็นเบสอันเดิมครับเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลยก็คือเบสเสียบ ตะขอเบสอ่าโชกุนเบอร์แปดบีบตะขอครับ แล้วก็สองอันผมเอามาสองอันเหมือนเดิมครับก็คือเบสเสียบครับเบสโยน เอามาสองอันเพราะอย่างเพราะว่าเบสเสียบผมเหลือแค่สักสี่หลังเนาะผมก็เลยเพิ่มโดยใส่เบสโยนไปตัว โอเคเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ใส่เบสพร้อมกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับใส่เลาะหิมหิมฟังครับ บางจุดผมก็จะใส่เบสเสียบบางจุดผมก็จะใส่เบสโยนนะครับ แต่ไอ้ ไม้ไอ้จุดแรกผมนี่ผมจะใส่เบสเสียบเพราะว่าน้ำมันไหลแห้งครับ ตรงไหนน้ำน้ำไหลบ่แห้งนี่ผมก็จะใส่เบ็ดโยนแต่ถ้าน้ำไหลแห้งนี่ ผมก็จะใส่เบ็ดเสียบครับ หวังว่าวันนี้ปลาจะกินเบ็ดดีนะครับ โอเคหลังที่หนึ่ง จีจีนี่เหมาะอยู่ครับปลาโค อืม โอเค โอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าวันนี้จะได้ป่าก็ไม่ได้ป่าครับแต่ก็หวังว่าจะได้ป่านะครับครับผม อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นการสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเดี๋ยวขากลับเนาะว่ามันจะโดนบ่โดนเพราะว่าไอตีจีอีคือมันเดินไปแล้วก็เดินกลับครับ มีการสุดท้ายเป็นเบ็ดจงนะครับ หมายวันนี้นี่เหมาะอยู่นะครับบางจุดนี่น้ำท่วมเข้าไปในป่าครับประกาศบางจุดก็จะเป็นหิมหิมที่เอียไอหิมหิมที่อีนี่เหมาะนะครับหมาย แต่เบ็ดโจกนี่ เสียงหวานขนาดเลยครับ หวานปื้นเนี่ย มีโอกาสสูงมากเลยที่จะหวานปื้น แต่หมายวะเนี่ยเหมาะได้นะครับหมายวะนี่โอเคเดี๋ยว เอาไปพอว่าขากลับมันจะติดก่อนนะครับถ้าขากลับติดกะแสดงว่าวันนี้มีรุ่นครับแต่ถ้าขากลับบัติดกะ แต่ยังพอมีรุ่นอยู่ครับ <laughs> เบ็ดว่าเบ็ดหลายหลังแล้วผมเอาเบ็ดเบ็ดโยนกับเบ็ดเสียบมาผสมกันก็น่าจะได้ประมาณสัก สามสิบป่ายครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใจเบ็ดไปใจไปใจเบ็ดตอนขาย้อนกลับด้วยกันเลยครับ หลังสุดท้าย หมายไปหน่อยแล้วไปหลังสุดท้าย ปุ๊บ อย่างข้างหลังนะครับ ตั้งแต่ใจมานี่ยังไม่โดนเลยนะครับ เหยื่อมดหลายหลังนะครับ เฮ้ยหลังนี้โดนครับหลังนี้โดน <laughs> ผมเจอตัวการที่เหยื่อมดละ นี่ครับ ตัวกวนเหยื่อนะครับตะภาคสารวินครับ ส่วนแล้วครับเดินกลับมา ไอ้ตรงน้ำไหลแห้งๆนี่เหยื่อมดสลวดครับผมหูละปลายังกินเลยไอ้ตัวนี้แหละ โอเคตัวที่หนึ่ง เก็บก่อนครับ ถ้าตัวใหญ่ๆนี่จะบอกว่าเลยครับแต่ตัวเมื่อกี้ผมก็เก็บอยู่นะครับปลาถ้าเป็นพวกปลาปลาเก็ตเนี่ย โอเคตัวแรกแหกมานครับ จะได้ยินเสียงรถด้วยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตังครับตอนนี้ อาจจะได้ยินเสียงรถไปมาทั้งรถเคียงทั้งรถยนต์นะครับ นี่วิธีเกี่ยวเหยื่อผมลืมบอกไปตะกี้นี่เกี่ยวจี้ผมเกี่ยวจี้ตลอดนะครับ เกี่ยวตั้งหางครับ หัวมันดิ้นอยู่จี้ โอเค รุ่นหลังต่อไปครับ มาละตัวแรกของเขา เฮ้ยตรงหันโยกครับตรงหันโยกโยก นี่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 โยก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  โยกโยกโอ้ยโอ้ยไปอยู่นี่ โยกแข็งซะด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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  น่าจะปากโกดครับ น่าจะปากโกดนั่นว่าแล้ว โอ้เดี๋ยวย้อนมา โอ้ตัวยังใหญ่เอาแบบแล้วครับ ตัวติดสองของเขาครับโอ้ ปลากดตัวยังใหญ่ครับ โอ้ยังเจ็มครับเจ้าอี มาแล้วครับมาแล้วครับหมานหมานหมานครับ โอ้วันนี้มีรุ่นครับถ้าโดนขนาดนี้ หวังว่ามันจะมาโดนแค่รอบแรกนะครับมันจะโดนหลายๆรอบนะครับ โอเคครับขากลับนี่ยังใจมันเสี่ยงเลยนะครับโดนมาแล้วสองตัวครับ โอ้เก็บก่อน โอ้เก็บก่อนครับ เดี๋ยวมาได้เอาถงมาตัวนะครับ อย่างว่านี่คือเดินกลับมาได้นะครับ กะแล้วมันต้องเป็นปลากด โอเคใส่ไปก่อน อ่าเดี๋ยวค่อยเอากลับไปใส่ข้องใส่กระชังครับ ใส่ใส่ถุงยามนี่ไปก่อน โอเคเปลี่ยนเหยื่อก่อนหอมนี่เหมาะครับหอมน้ำนิ่งๆดุนๆเนี่ย หอมน้ำตุ่นครับหอมน้ำตุ่น โอ้โห ค้างจิวมาแฮมแล้วครับอันนี้จิวของแต้เลยนะครับรูสี ม่วงเลยครับสี เป็นยังไงครับตัวตะกี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวตัวน้อยให้อภัยครับ โอเคใหญ่ก่อนค่อยมากินเบ็ด มันต้องมีตลอดครับป่ากลางน้อยเนี่ยเพราะว่าแม่น้ำเมยนี่ป่ากลางนี่มันจะนักครับแต่ปัญหาคือไอ้ป่ากลางพวกนี้มันไม่ได้อยู่เป็นฝูง ผมเคยมาจอมเบ็ดแล้วครับจอมแล้วปรากฏว่าเวลาโดนก็โดนครับแต่โดนแบบ ได้ทีละตัวสองตัวครับมันมาเหมือนที่ผมหันคลิปคนอื่นเนาะ เขาได้ทีแบบโหเป็นฝูงเลยปรากฏอะ แต่นี่นี่ทีละตัวทีละตัว ต้องง่ายมุงครับง่ายมุงไว้กับบางทีกับโดนป่าครับวันหนึ่งอาจจะได้แค่ปลากดตัวเดียวสองตัวครับถ้าไปจอมเบ็ด โอเค ต่อครับต่อ โอเคหลังต่อไปจะเป็นหลังสุดท้ายนะครับจังหวะขากลับ ใส่ไว้ อ๋อเจอแล้ว หาเบ็ดเจอครับให้ตากล้องมายืนรอก่อนตะกี้ หลังนี้นี่ มันน่าโดนอยู่นะ ไม่โดนครับโอเคสรุปนะครับจังหวะเดินกลับมานี่ได้ป่ามาสองตัวนะครับเป็นตะภาคสาวินตัวหนึ่งแล้วก็ ปลากดตัวงามๆแหมตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บป่าใส่คลองไว้ก่อนแล้วก็รอสักบึ้ดนึงครับ เดี๋ยวเราก็ไปใจด้วยกันแหมหนึ่งรอบครับ เปลี่ยนเหยื่อกัน อ่ะโอเคครับ ได้เวลาไปใจเบ็ดรอบแรกของเขาแล้วครับ หลังแรกกำลังที่เขาใจล่าสุดตะกี้เนาะ โดนมาโดนหมดเลย กะเวลาก็น่าจะประมาณผ่านมาประมาณเกินชั่วโมงครับ เกินชั่วโมงใจรอบหนึ่งผมก็บอกว่ามันผ่านมากี่ชั่วโมงแล้วเวลามันแบบมีนาฬิกาครับ ถอดเกิบแล้วผมมาใส่เกิบแล้ว มัน เอ๊ะเป็นหน้า แสดงว่าป่าน้อยกวนครับ นี่ มดลึงครับการแหลกของเขา นี่ขนาดเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปนะครับ ป่าน้อยเข้ากับน่าจะมีป่าใหญ่เข้ามากินป่าน้อยแหมกำนะครับ หวังว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรุ่นกันที่เหลือพร้อมๆกันเลยครับ เบาหวง เฮ้ย ปลาหวานครับ โอ้โหไม่ได้หั่นเหมือนแล้วนะครับแต่ว่าตัวน้อยครับนี่ แต่ว่าตัวนี้เก็บนะครับเป็นปลาหวานเนาะเป็นปลาพันธุ์เล็กอยู่แล้ว แต่ว่าคือมาหั่นเหมือนแล้วนะครับปลาหวานเนี่ย โอเคตัวนี้เก็บก่อน เออ แต่ตัวใหญ่ๆนี่ผมพูดไปไหนหมดครับตอนที่น้ำแบบขึ้นใหม่ๆนี่ปลาหวานนี่ตัวใหญ่ขนาดเลยครับตัวเพ่ๆเนาะสองนิ้วสองนิ้วอันนี้นี่ตัว ตัวใบใหญ่ครับแต่ว่าเก็บอยู่นะครับถ้าปลาหวาน แต่เป็นปลากลางนี่ปล่อยครับ โอเคตัวแรกของรอบที่ ตัวแรกของรอบแรกเนาะ เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน อันนี้นี่โอ้โห อยู่โล่งๆเลย โดนครับโดนโดนโดน โดนปะอ้าวหัวเสียม โอ้หัวเสียมตัวงามๆเลย โอ้ <laughs> มาแล้วครับตัวที่สอง ของรอบที่สองครับโอ้ยยังไงก็ต้องโดนหัวเสียมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ใส่ที่โล่งๆโดนอยู่ครับ อือหือ หัวเสียมตัวงามๆเลยครับโหแจ่มมากรอบแรกโดนปลากดรอบสองโดนหัวเสียมครับ โอ้ใส่ตีโล่งครับวันนี้ ดิ้นเต็มตี้ดิ้นยังไงก็ไม่รู้ครับโอเคตัวที่สองของรอบที่สองครับเอ้ยไม่ใช่ตัวที่สองของรอบแรกครับ โอ้เก็บก่อนเก็บก่อน อืมใช่ไงก็นี่เห็นจะจะเหมาะเลยแต่ตัวเมื่อกี้ก็โอเคแล้วครับ ทั้งปืนนี่ก็มาเห็นนะครับใส่ถุงปีกเดินยากยาก แต่นี่โดนอะไรนี่ เฮ้ยเหมือนเฮ้ยเฮ้ยโดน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 ครับโดนโดนโดน ตรงนี้โอ้กดหัวเสียมเห็นเร็ว โอ้โห แล้วไส้แบบ งามๆเลยครับ อือ เดี๋ยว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 ปิดเดียนแหงชัดเจนเดี๋ยวดู นี่ เฮ้ยรอบนี้โดนกดหัวเสียมสองตัวแล้วครับ โหยังแจมครับ แล้วติดตรงตีลงโลงทั้งสองตัวเลย โอเคเป็นเบสสายมาเลย เออถ้าจะอีวันนี้มีรุ่นอยู่ครับถ้าถ้าเป็นกดหัวเสียมเนี่ยผมโอเคนะเพราะตัวแบบแบบน้อยนะครับเนี่ยตัวตัวกำลังงามเลย โอเคกดหัวเสียมตัวที่สอง เก็บครับเก็บ ยังได้ฮักเหนียงเลย อ่ะโอเคครับ ใจมาจนครบ กันสุดท้ายแล้วนะครับโดนป่ากดหัวเสียมไปสองตัวแล้วก็ปลาวาฬหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วผมก็จะเดินย้อนกลับไปพอกันที่อยู่กันแรกๆเนาะว่ามันจะโดนมาโดนถ้ามาโดนก็คือรอบนี้ได้แค่สองตัวงามๆนะครับ ปลาวาฬนี่มันนับเป็นตัวงามๆนะครับ <laughs> นับแต่กุ้งหัวเสียมนะครับ โอเคไปใจเดินย้อนกลับไปครับ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้โดนแต่เบาๆ <laughs> ว่าแล้วเบาๆ ไอ้พวกนี้ผมจะจับปิ้งให้หมดเลยครับนี่ ภาคสารวิน แต่ตัวน้อย ปิ้งให้หมดเพราะว่าขังไว้มันก็ตายครับมันตายแล้วมันก็จะเน่าครับ ปิ้งกินเลยดีกว่าครับ เก็บครับ เอ้นี่ขากลับนะครับจังว่าขากลับนี่โดนมาหนึ่งตัวนะครับ ขากลับนี่มันจะบ่ค่อยโดนครับเพราะว่าเราใจใส่สกัดหาใส่เยียเนาะแต่เราต้องละไว้สักชั่วโมงหรือมาเกินชั่วโมงก่อน มันถึงน่าจะโดนครับ โอ้เดินมาถึงกันนี่แล้วครับทางที่มันเดินยากๆครับ นี่อันนี้คือ ใจรอบสองนะครับยังบัดโดนหมาเทียเลยครับ <laughs> อันนี้ทางเพื่อนเป็นบะหิน กับกิ่งไม้ครับแล้วก็ดันเป็นบะหินที่แบบโอ้โห เดินยากซะด้วย โอ้หลังนี้ หลังนี้เด็กกี้โดนไปตัวนึงนะครับ ทำไมหวานอะไรอย่างเงี้ย อ้าว ตะกี้โดนหนึ่งตัวนะครับหลังนี้ปลากดหัวเสียม แล้วรอบนี้กะ โดนแหมหนึ่งตัวครับแต่ตัวน้อยลงมาแหม โอ้ลื่นลึก ปลากดหัวเสียมแหมอุ้ยอุ้ย นี่ ไปปลากดหัวเสียมสามตัวแล้วแล้วผมรู้สึกว่า อ่าภาคหลังๆนี่มันจะโดนกดหัวเสียมมันซะเหลือเกินครับอย่างคลิปที่แรกก็โดนกดหัวเสียมหลายครับ คลิปนี้ก็กดหัวเสียมน่าจะเป็นพระเอกแล้วครับ ในตัวที่สามแล้วนะครับ ปลากดหัวเสียมตัวที่สามครับเก็บก่อน โดนที่เกาเฉยหมายเดิมมุ่งเดิมเลยอะ ตัวน้อยลงมาน้อยเลย โอเคเดี๋ยวเนี่ยแล้ว การนี้สายตึงนะครับ สายตึงแหมแล้ว โดนพวกนี้ ปุ๊บ อืม โอ้เป๋ไปทางปุ่น เป๋มาเพ่ อุ้ยดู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 อย่างนี้ โคตรหัวเสียมเหมือนกันไง อ๋อบัดใจครับเดี๋ยว อืม บ่ออก เดี๋ยวหวานครับหวานนังปื้น แสดงว่าป่าไอ้ห้อมนี่ป่ามันเข้าอยู่ครับแต่ว่า มันไม่ใช่ป่าใหญ่อ่ะ อืม ป่ากลางน้อยครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห ตัวนี้เป็นป่ากลางน้อยนะครับ นี่ โอ้ ลิ้นสะแหงเลย เรียกว่าต้นตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับโอเคตัวนี้นี่เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ ขออนุญาตปลดป่าก่อน อืม ปากกลางน้อยปากกลางน้อย อุ้ยอ้าว ครีมปดล่วง งานเข้าละ ครีมปดฝา อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปใจเบ็ดกันแหมหนึ่งรอบนะครับรอบตะกี้ผมน่าจะใจเร็วเกินครับโดนมาแค่ ปลากดหัวเสียมตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวตะกี้นี้ผมทิ้งไว้นานพอสมควรครับ เอาไปใจเบ็ดแหมรอบเลยครับ รอบนี้นี่เมินกว่ารอบตะกี้พอสมควรครับ การแรกของเขา ปกติการแรกมันจะบอกไกโดนนะครับ ตอนนี้ ไหนผมว่าผมจะง่ายแล้วเนี่ยกันเนี่ยมันมาโดนครับป่ากวนตลอดเลย อือ อ้าว โดนนะครับ หัวเสียมเห็นแล้วครับแต่ว่าตอนเนี้ยผมมามีตีปดป่าเนาะ โหกันแรกโดนนะครับ เออรอบนี้นี่ถ้าจะเวิร์กอยู่ครับเพราะละไปเหมือนน้อยหนึ่งครับ มาแล้วครับตัวแรกปลากดหัวเสียมถ้ามีตีปดนี่ ผมเอานิ้วแย่ครับ ไงดูละนี่ตัวที่หนึ่งในเมื่อมันใกล้ตีพักเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปเก็บใส่ข้องก่อนนะครับ โอเคครับผม เอออีกาโอเคโอ กันแรกโดนเลยอะ ใส่ข้องก่อนเก็บของไว้ก่อน กันนี่แบบเปบายอย่างสักอย่างครับ เอ้า เหมือนโดนอ่ะ เหมือนโดนอ้าว บ่เหมือนแล้วครับ หัวเสียมแหมแล้วครับ รอบนี้โดนหัวเสียมสองตัวแล้วนะครับ โอ้ยหัวเสียมตัวที่สองครับมากินโล่งๆครับ เฮ้ยพวกนี้ชอบกินเบ็ดที่โล่งบ่ เดี๋ยวปลดก่อนปลดหญ้าครีมปลดอ่ะ อืมอย่างนี้กับโดน อย่างนี้เหมือนเหมือนอ้าวเหมือนแล้วครับ โดนครับงามแล้วครับโอ้ตัวนี้ตัวงามครับตัวนี้ เออติดมินด้วยตัวนี้ติดจะติดมินติดปลดง่ายครับ เดี๋ยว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  โอ้เฉพาะรอบนี้นี่ เฮ้ยปลดบอกเออเอ้ากลับมาได้ อ่า รอบนี้โดนสามตัวแล้วนะครับรอบนี้โอ้ตัวนี้งามอยู่ตัวนี้โอ้ยังแจมแล้วติดแบบปลดง่ายตัวนี้ โอเคครับกดหัวเสียมตัวที่สามของรอบนี้นะครับ รอบนี้หัวเสียมล้วนๆเลยครับ ถ้าก็ ผมนี่เซ็งกับที่ที่ปลด <laughs> ที่ปลดเบ็ดหายรุดไปละตกน้ำไปละ โอเคตัวที่สามของรอบนี้ครับ หัวเสียหมดเลย กันนี่สีตึงแล้วนะครับ ตึงตลอดมากี่รอบตึงคุณรอบ กันตี ตึงมาได้ฝาปฏิด โอ้กันนี่ตีเอา ตีโพสเบสผม หล่นลงไปในน้ำเดี๋ยวรอน้ำลดเดี๋ยวผมจะลองมาสอบพร้อมกันว่ามันจะอยู่ไปอยู่ ก็น่าจะจบอยู่แต่วันนี้แหละครับ อ่ะเอาละครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่ารอบสุดท้ายเขาจะได้ป่าก่อนรอบนี้นี่ อ่าผมละไว้เหมือนที่สุดแล้วนะครับประมาณชั่วโมงป่ายครับอ่ะเดี๋ยวมาใจกันครับรอบสุดท้ายละ รอบนี้ผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ เออ โดนก่อนเนาะ น้ำลงมาหน่อยหนึ่งครับน้ำ แต่กี้นี่โอ้ แหมถ้าป่าจริงๆ โอ้โหนี่คือละไว้เหมือนที่สุดแล้วนะครับก็ดูได้ ป่ายังกินเหยื่อแบบเสี่ยงเลยนะครับอืมป่าน้อยมันกวนครับ โอเครอบนี้ผมจะเก็บเบ็ดเลยนะครับ ได้ไปได้ก็เก็บละ เฮ้ยกันท่านรุดครับกันท่านรุด โดนวันนี้ โดนวันนี้ โดนว่ะ โอ้โหโดนครับ โอ้หัวเสียมครับ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่ครับ โอ้ยยังได้อยู่ครับรอบสุดท้ายของเขา โอ้ไม่ค่อยดิ้นเลยมันลื่นลึกครับโอ้ลื่นยังลึก โอ้มาแล้วครับตัวแรกของรอบสุดท้าย โอ้ยแต่ว่าไม่ค่อยดิ้น โอ้โอ้ ผมนี่นึกว่าจะไปโดนป่าแล้วครับมาแล้วครับตัวที่หนึ่งครับ รอบสุดท้ายเขายังได้อยู่นะครับโอ้ถ้าหัวเสียมตรงอี้มดนี่แจมนะครับ โอ้เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับ โอ้ดิ้นรุดแต่ว่าถ้าจะมดแห้งนะครับ ไปตรงนั้นนะโดนครับ เวลานี่กับประมาณห้าโมงสี่โมงป่ายที่ห้าโมงครับ กดได้วันนี้ หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับ มีโอกาสที่ว่าจะโดนแค่ตัวเดียว แล้วก็เป็นอย่างที่ว่าจริงๆด้วยแต่แปลกครับ ส่วนใหญ่เหยื่อจะเหลือครับเหลือแบบบัดโดนตอดเลยอ่ะ โหเสียดายน่าใส่มาคืนมากเลย แต่ว่าที่ผมใส่มาคืนเพราะว่า มัน เป็นถ้าเกิดว่าสมมติเป็นแมลงของวันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะใส่มาคืนมาได้ครับเพราะว่าแหมวันนึงจะเป็นวันจันทร์ละ เพราะนั้นถ้าผมใส่มาคืนนี่แสดงว่าแหมวันหนึ่งมันใจวันหยุดครับ โอเค อืม แต่หลังจากนี้คือโรงเรียนปิดเทอมครับ เราก็อาจจะได้หันใส่เมื่อคืนหรือเปล่าเพราะว่าน้ำเมยตอนนี้คือ มันอาจจะยุดขึ้นแล้วครับถ้ามันยุดขึ้นนี่ถ้าน้ำมันลงเรื่อยๆนี่ผมไม่รู้ว่าป่ามันจะกินเบ็ดก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปป่าครับว่าได้ป่าอย่างกันพ้องแล้วก็ได้ป่ากี่ตัวครับเนาะ โอเคครับผม เก็บเบ็ดก่อน เอาบออก <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปป่านะครับว่าวันนี้ได้ป่าอะไรก็ คือได้รอบหนึ่งบางกี่ตัวก็จริงอ่ะแต่ว่า มันตัวบันบัดใจน้อยนะครับ เดี๋ยว ยังรอบสุดท้ายนี่ก็โดนตัวจัดใหญ่อยู่นะเนี่ยเนี่ย เอ้าออก นี่ ตัวนี้กับบัดน้อยนะครับ นี่ครับป่าวันนี้ ไอ้พวกปลาขาวปลาตะเพียนปลาอย่างพวกนี้นี่ ผมเอาไปจี้กินแล้วนะครับแต่เจ้านี่ตอนเที่ยง จะจี้กินตอนเที่ยงตอนจี้กินจี้กินเล่นจี้กินไปได้ไปได้นะครับ เป็นแรงมันชอบหิวครับนะนี่ นี่คือปลาทั้งหมดเดี๋ยวมาไปสรุปตัวกล่องซ้ายดีกว่า อืม มันน้อยนะครับนี่ดู นักอยู่นะครับนี่ นี่คือป่าทั้งหมดนะครับนี่ที่เขาได้วันนี้เป็นกดหัวเสียมหิมกุดตัวเลยครับมี ปลากดลงมาหนึ่งตัวนะครับที่เหลือนี่กดหัวเสียมมาเลยแล้วก็ตัวมันจีน้อยนะครับเนาะ สองตัวนี้ที่ถือว่าใส่โอเคแล้วครับได้ป่ามาทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด โอเคได้ป่ามาทั้งหมดแปดตัวนะครับ เป็นปลาหนังหมดเลยนะครับนี่ ส่วนปลาเก็ตผมเอาไปจีกินแล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ รอบนึงได้บักกี่ตัวแต่ก็โอเคอยู่ไส้